สวัสดีจ้ะพี่น้อง คลิปนี้พามาเขาสวนน่าจะถึงบ้านเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวคลิปก็จะทยอยลงเรื่อยๆนะจ๊ะ หลังจากที่บ่ค่อยได้ลงคลิปเนาะ ตอนนี้ถึงบ้านแล้วเด้อจ้ะเด้อ สิเข้าสวนมาเก็บผัก มาเก็บ พวกที่ใหญ่ๆไปก่อนเนาะ นี่จะเป็นบักเขือม่วง เอ้ย คนบ่ได้อยู่ น้ำในกระถางอันผักกะเหี่ยว ดึง เอ้ย นี่ได้แล้ว ผักในกระถางก็เริ่มเหี่ยวแล้วพี่น้องเอ้ย ดีที่บ่เหี่ยวหลาย ยังกลับมาหดทันอยู่ นี่ก็ต้นกะเพรา อันนี้ก็บวบเหลี่ยม จักจะเป็นจั่งใด มาเบิ่งกันพี่น้อง ไป ไปเก็บผัก อีกอย่าง หลายๆอย่างที่ยังๆอยู่เนาะ แตง เหี่ยวแล้วพี่น้อง ไม่เหลือไม่รอดค่ะ ต้องได้ถอนต้นทิ้งนะ สิละ ฝากสวนไว้กับเทวดา อันนี้ก็เหี่ยวเบิด หมากน้อยๆคือสิบ่จับดอกพี่น้อง ขาดน้ำเนาะ เหี่ยวเป็นบักแตงขอด จากบักแตงล้านเป็นบักแตงขอดเด้อวันนี้เด้อ หลายหลายบักแตง หมากนี่เหลืองแล้ว เก็บไปให้หมด นี่ คะน้า เดี๋ยวสิได้ไปปลูกแล้วพี่น้อง บักถั่ว บักถั่วกำพร้า เอ้ย ว่าสิได้ตำถั่วแต่มันบ่แม่นตอนนี้ เขือเทศ สิได้ตำแตงแทนตำถั่วแล้วพี่น้อง นี่ หน่วยใหญ่กว่าหมู่พี่น้องเอ้ย อยู่ในถุง เด็ด ป๊าดหน่วย เบิ่ง แขนคนกับหน่วยบักแตง หน่วยใหญ่ขนาด มะระ สิใหญ่ไปนิดกว่านี้บ่นี่พี่น้อง มะระจีน แม่ง เอ้ย เหี่ยวแห้งแล้ว คนบ่อยู่ เดี๋ยวสิมาเก็บยอดนี่ไปกินกับตำบักแตง ยอดมะระ บักถั่วก็บ่จับดอกเลยพี่น้อง ดอก ไปหมดเลย อืม มีคนหดสวนให้ แต่บักพริกโอเค ส่วนมะเขือเทศนะจ๊ะ นี่ เก็บไปเบิด เหลืองๆ ตื่นสวยเลยมื้อนี้ เมื่อคืนก็มาถึงบ้านตีสามพี่น้องเอ้ย บ่อยากสิเว้า นอนจนกระทั่งฮอดห้าโมงเช้า เมื่อยแรง เมื่อยเครื่อง เมื่อยคน เมื่อยรถ ส่วนบักพริกไอโฟนก็หน่วยใหญ่แล้วพู้นน่ะ ไปเบิ่งไอโฟนซุมที่หน่วยใหญ่ก่อนที่สิไปว่าเขาเป็นจั่งใดเนาะปะ อันนี้ก็แดงแล้วพี่น้อง เดี๋ยวมื้อแลงได้มาจัดการเนาะ เก็บหน่วยที่แดง ส่วนนี้ของอิหยังเกาะขึ้นฉ่ายหัวของฝรั่งก็สิ หวังว่าอาทิตย์นี้ร้อนก็คือสิได้เก็บ เก็บหมาก เก็บในบางส่วนเนาะ อืม คนถิ่มสวนไปโดนบ่ดีเด้อพี่น้อง ผักแห้งเหี่ยวซุมที่เจ็บ จับหมากก็บ่เป็นหมากเนาะ เพราะว่ามันบ่มีน้ำ ปะไปเบิ่งบักพริกอันนั้นกันอยู่ทางบน อันนี้ก็เหี่ยว อุ๊ย หัก โอ้ย หัก เสียดาย จับเบิ่งซื่อก็หัก โอ้ย บ่มีหน่วยแดง มีแต่หน่วยเขียวๆ เอาหมากนี้คือเกิดจั่งซี้ มันดันกับต้นพี่น้อง ออกบ่ได้ มันก็เลยงอนะ ค้ำงาเพิ่นค้ำงาเพิ่นไว้ มันก็เลยงอ งามงามคนบ่อยู่ดาวเรืองงามสุดพี่น้องเอ๋ย ดาวเรืองงามที่สุด หน่วยนี้ก็เน่า เด็ดออก นี่เป็นจั่งใด ป๊าด ลูกเต็มต้นพี่น้อง นะ ลูกดกเด้ต้นนี้ เดี๋ยวมื้อแลงสิมาให้น้ำเนาะ ถ่ายตะเว็นตกดินก่อน มาให้น้ำในสวน คลิปนี้ไว้ส่ำนี้แล้วจ้ะพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะจ๊ะ ขอบคุณทุกกำลังใจเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนำเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ